มาแล้วนะคะกับคลิป Favourite of the Year นะคะที่เป็นหมวดของ Makeup นั่นเองนะคะ ไม่ได้ลืมนะ แต่ว่า ไม่ได้มาทำสักที <laughs> อาจจะช้าไปหน่อยนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ทุกอย่างที่พูดในคลิปนี้นะคะ เป็นสิ่งที่แบบใช้แล้วชอบจริงๆ และซื้อซ้ำอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเรียงลำดับตั้งแต่ตัวแรกนะคะ เริ่มกันที่งานผิวนะคะ งานผิวนัตตี้ก็ยังคงใช้เป็นตัวนี้ตลอดนะคะนัตตี้ไม่ได้อวยสินค้าของตัวเอง แต่ว่านัตตี้ใช้ตัวนี้ตลอดจริง ๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นได้ทั้งกันแดดนะ SPF 50บวก PA 4บวกคือกันแดดสูงที่สุดแล้วนะตี้เป็นคนที่วิ่งกลางแจ้งตลอดด้วยนะคะ ต้องใช้กันแดดที่ SPF สูงนะคะ ประสิทธิภาพการกันแดดที่มันจึ้งๆนะ และตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นได้ด้วย เป็นตัวที่ทำให้ผิวสวยได้ในตัวเดียวเลย คือส่วนตัวนัตตี้น่ะนัตตี้มีรอยสิวเยอะนะ ช่วงนี้รอยสิวเยอะก็จริง แต่ว่านัตตี้ก็ยังคงชอบแต่งหน้างานผิวอยู่ดี ไม่ชอบอะไรที่มันปกปิดแบบตึบมากๆ แล้วตัวนี้คือได้งานผิวสวยที่เป็นธรรมชาติแบบงานผิวแบบวันนี้ก็ใช้มาเห็นไหม ทุกคนจะเห็นได้ว่างานผิวมันแบบหน้ามันฉ่ำมันดูสุขภาพดีนะคะ เป็นแบบเนื้อ tint นะคะ มันจะเนื้อเบามากและเกลี่ยง่ายมาก เราสามารถใช้นิ้วมือของเรานี่คือเกลี่ยได้เลย เกลี่ยแบบเหมือนทาสกินแคร์เลยคนที่แบบแต่งหน้าไม่เป็นอ่ะก็สามารถแบบใช้ได้ง่าย ๆ เลย ใช้มือก็ได้ใช้พัฟ cushion นะคะ ฟองน้ำตบๆก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่เลยแล้วมันง่ายมากๆทำให้ชีวิตในแต่ละวันคือง่ายมาก มี 2 เบอร์นะคะ ส่วนตัวนัตตี้คือใช้ทั้ง 2 เบอร์ผสมกันเลยนะคะ วันไหนอยากได้ขาวหน่อยก็ใช้ 01 วันไหนอยากได้ธรรมชาติ 02 หรือว่าวันไหนที่อยาก control เองก็เอาผสมกันเลยเบอร์ 01 02 ที่ให้ดูเนื้อใกล้ๆนะคะ อันนี้คือเบอร์ 02 นะคะ คือเนื้อเบามากเห็นปะเนื้อเบาเป็นเนื้อ tint ที่แบบเวลาเกลี่ยแล้วคือจะแตกตัวเป็นน้ำด้วย แล้วผิวคือจะเงาฉ่ำเล่นแสงแบบทันทีเลยแล้วง่ายมากเห็นไหม ใช้มือเกลี่ยเบาๆอ่ะก็คือจบเลยผิวสวยเลยอ่ะก็คือเนียนเลย ธรรมชาติเลย คือใช้จริงและใช้มาหลายปีแล้วทั้งวิ่ง everyday look ไปออกงานตัวเดียวคือจบ แล้วคือเขาเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยด้วยที่แบบร้อนคนที่เหงื่อออกคนที่ออกกำลังกายเหงื่อออกเยอะๆ ไม่หยือไม่หยานะ และนัตตี้เป็นคนหน้ามันใช้ตัวนี้ได้ สามารถคุมมันได้ด้วยนะคะ แต่คนผิวแห้งก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกันนะ คนผิวมันคือใช้แล้วก็ลงแป้งฝุ่นต่อ คนผิวแห้งคือใช้แล้วไม่ต้องลงแป้งเลยก็ได้ก็จะได้ผิวฉ่ำๆ หลังจากคลิปนี้ออกไปนะตี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีของขายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจะหมดแล้วนะตี้มีแผนจะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ด้วย ก็เลยต้องรออีกหลักเดือนเลย อาจจะเดือน 2 เดือน 3 เดือนอะไรนี้ตี้ก็ไม่รู้แต่ว่าคือตอนนี้ของเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ ตัวต่อไปก็คือคนนี้ค่ะ ตัวนี้คือเป็นเขาเรียกว่า corrector และเป็น corrector สีฟ้านัตตี้ไม่เคยใช้ corrector สีฟ้ามาก่อนนะ ตัวนี้นัตตี้ซื้อที่สนามบินนะคะทุกคนคือกัดฟันซื้อเลยเพราะว่าไปลองแล้วเฮ้ยเนื้อดีมาก เบามากและทำให้ผิวมันสว่างแบบวาบมาก ทุกคนนัตตี้แนะนำเลยนะ ใครที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วหน้ามันดูหมองคล้ำมันดูไม่สดใสมันดูไม่แบบ มันไม่ขาวอะลงไปก่อนที่เราจะลงรองพื้นที่เราจะแต่งหน้านะคะ ทุกคนจะทำให้หน้าของเรามันสว่างวาบขึ้น เราไม่จำเป็นต้องลงทางหน้านะคะ เราลงแค่กึ่งกลางหน้าอะตรงนี้ใต้ตา หน้าแก้ม หน้าผาก คาง ปุ้ง มันป๊อปขึ้นมาเลยนะคะ แต่ต้องเลือกดีๆด้วยที่มันแบบไม่รบกวนเมคอัพตัวอื่น ไม่ก่อให้เกิดคราบ มันหลอดใหญ่มากด้วยเห็นปะของ Givenchy ก็คือแพงจริงนัตตี้ซื้อมาจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะเกือบเกือบ1,600 1,700เนื้อมันเบา มันเกลี่ยง่าย แล้วคือตรงที่ทาน่ะนะ สว่างวาบขึ้นมาเลย แล้วเนื้อเบาดีมากๆเลย แล้วนัตตี้ก็ไปลองแบบแบรนด์อื่นๆนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ยังแบบ ไม่ขาวสะใจเท่าตัวนี้นะคะทุกคน ไอเทมต่อไปนะคะทุกคนบอกเลยไอเทมนี้เอาไว้หลอกคนอื่นว่าหน้าฉ่ำ <laughs> คือบอกเลย น้องคนนี้คือ balm เขาเป็น balm แบบนี้เป็นที่มาเป็นรูปแบบ stick คือทำให้หน้าของเราฉ่ำแบบฉ่ำเหมือนน้ำมันกลิ้งจริง ๆ เลยค่ะทุกคน ส่วนตัวนะเตี้ยจะใช้แค่ตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยพอส่วนตัวนัตตี้เป็นคนหน้ามันนะ ถ้าคนที่หน้าแห้งอาจจะใช้เยอะกว่านี้ได้ ตรงโหนกแก้ม สันจมูก ตรงเหนือคิ้ว คาง อะไรเงี้ย ได้เลยตรงกระทบแสงอะไรเงี้ย แต่ว่าคนหน้ามันอย่าใช้เยอะ ใช้แค่นี้พอ แค่ตรงกระทบแสงตรงเนี้ยที่เห็นว่าทุกคนน่าจะเห็นนะคะโหนกแก้มมันฉ่ำมาก ตัวนี้คือ balm ของแบรนด์ Hince นะคะ ของแบรนด์เกาหลี เขาจะเป็น balm ที่แบบไม่มีสีนะคะทุกคน แต่จริง ๆ ตัวที่มีสีของเขาก็มีเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้อันที่เอามาเน้นใช้แค่เพิ่มความวาว ไม่ได้อยากได้สีใดๆทั้งสิ้นทำให้ตรงผิวที่เราลงอ่ะมันฉ่ำ นะ นี่ เห็นไหมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันฉ่ำแบบก็ไม่ได้ถึงกับเหนอะแต่ว่าถ้าเราลงเยอะมากนะ ถ้าเราปล่อยผมเนี่ยแล้วออกไปข้างนอก ผมติดหน้าติดแก้มได้นะคะ อย่าลงเยอะในสภาพอากาศประเทศไทย หรือถ้าจะให้ดีวันไหนที่ลงอันเนี้ยก็คือรัดผมไปเลย ไม่ต้องให้ผมมันมาพะรุงพะรังใกล้ๆหน้า เห็นเขาเป็นปาล์มแบบนี้ก็ไม่ใช่จะไปถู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 ตัวนี้เครื่องสำอางลบได้ ถ้าเราใช้เยอะ วิธีการใช้ก็คือถ้าเรามีฟองน้ำเอาตัวเนี้ยไปถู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 ใส่ฟองน้ำและเอาฟองน้ำมาตุ๊บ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 นิดนึงแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่รู้จะใช้หมดตอนไหนนะ เพราะว่ามันใช้นิดเดียวมากๆ แล้วคือหนึ่งแท่งคือให้มาเยอะมากๆเลยเห็นปะต่อไปนะคะมาสู่ในหมวดของแป้งฝุ่นกันบ้างนะคะ แป้งฝุ่นเนี่ยคือส่วนตัวเป็นคนหน้ามันนะคะ หน้ามันที่ต้องใช้ทั้งแบบแป้งฝุ่นที่ควบคุมความมันได้ด้วย และแป้งฝุ่นที่ทาแล้วยังคงความฉ่ำเป็นตัวที่ผิวสวยด้วย คุมมันได้ในระดับหนึ่งไม่ได้คุมมันมาก แต่ทาแล้วผิวสวยมากๆนั่นก็คือกระปุกหนึ่งไม่ได้จะใช้หมดกันง่าย ๆนะคะ ทุกคนนานมากกว่าจะหมด และกระปุกหนึ่งคือแพงมากนะคะ หลัก 2,000 นี่คือของแบรนด์ Hourglass ทั้ง 3 กระปุกนี้คือหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ แป้งฝุ่นที่ทาแล้วให้ผิวฉ่ำมันไม่ใช่ฉ่ำประกาย shimmer นะคะทุกคนมันเป็นประกายแบบเหมือนแบบความวาวจากผิวไข่มุกอะชอบกระปุกเขาที่ ทำแบบนี้เนี่ยสีทองเห็นปะความแพงเนาะถ้าจะลงทุนกับแป้งฝุ่นที่ดีๆสักตัวหนึ่งนะตี้ขอแนะนำ Hourglass ได้เลย ผิวสวยแบบผิวสวยมากๆ ตัวแป้งตลับตี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่าพอใช้แล้วมันแบบเฮ้ยยังไงก็ต้องกลับมาใช้แป้งฝุ่นอยู่ดี ที่สุด ถ้าถามว่าอ้าวแล้วพี่แล้วตัวที่แบบคุมมันด้วยแล้วแบบได้ผิวที่มันสวยด้วยอะไรเงี้ยคือตัวไหนขอแนะนำเป็นตัวนี้จ้ะ อันนี้คือปุกที่หมดแล้ว อันนี้คือที่ซื้อแบบล่าสุดเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง Estee Lauder Translucent Matte เป็นแป้งฝุ่นที่เนื้อเบามากค่ะทุกคน เนื้อเบาแบบเบามากๆถึงขั้นที่เวลาทาเนี่ยอาจจะต้องแบบกั้นหายใจกันนิดนึง เพราะว่าเนื้อเขาละเอียดมาก เขาก็จะเป็นแบบนี้ที่ชอบแพ็กเกจของเขาเหมือนกัน แล้วเวลาใช้นะคะ เปิดฝาตึ้ง และแป้งฝุ่นอยู่ด้านในแบบนี้ แล้วก็ใช้พับตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วก็ตบตบได้เลย เนื้อละเอียดแบบละเอียดมาก มันละเอียดมาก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 เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ผิวของเราเนียนเรียบเนียนสวยและคุมมันได้ด้วย ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีรุ่นที่เป็นแบบ shimmer ตะโกนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้คือจะเป็นแบบ shimmer เล็กๆกรุบกริบกรุบกริบให้พอแบบทาผิวแล้วมันดูแบบกระทบแสงนิดนึง แพงเหมือนกัน <laughs> ประมาณแบบ1,800 1,900ประมาณนี้แหละก็แพงอยู่เหมือนกัน แต่ใช้ได้นานค่ะ ใช้ได้นานมากๆ เราไม่ต้องใช้เยอะเลยนะ ใช้แค่แบบนิดเดียวก็แบบทั่วหน้าแล้วนะคะ ต่อไปมาดู palette อายแชโดว์กันบ้าง ที่รู้สึกว่าตัวเองหยิบใช้บ่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันสะดวกสบาย แล้วก็ใช้ได้ทุกโอกาสนะคะนั่นก็คือของ Peripera ที่เป็นรุ่นนี้ เป็นรุ่นตลับแบบสีช่องแบบนี้เลย วันนี้นะที่ก็แต่งมาเหมือนกันนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลตัวนี้ สีน้ำตาลตัวนี้จะเป็นเบอร์ 03 สีชมพูเบอร์ 06 เขามีครบเลยในนี้ มีทั้งสีอ่อน สีกลาง สีเข้ม และมี shimmer ด้วย และไม่ได้ได้สีสีนะ คือได้ 5 สี ช่องนี้เขาแบ่งมาเป็น 2 เนี่ย แล้วเอามาเขียนคิ้วได้ด้วย แล้วสีแบบสวย สีสวยสีชัดเห็นปะ ปาดเดียวปืดเดียว มาดูสี shimmer สี shimmer ก็สวย มันจะเป็นประกายทองน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลตรงนี้ก็จะมีประกายทองทองนิดนึง อันนี้สีอ่อน นี่สีเข้ม ใครที่ชอบแต่งโทนน้ำตาลนะคะ พกพาง่ายด้วย โทนชมพู แล้วก็มีน้ำตาลให้เราด้วย สวยชอบเดี๋ยวที่เอาสีชมพูให้ดู ตึง shimmer ก็จะ เป็นประกายชมพูน่ารัก ตรงน้ำตาลเข้มก็คือเข้มสะใจมาก ยกให้เป็น palette ที่มันแบบพกพาง่าย แล้วก็สีสวยและแต่งได้ทุกโอกาสนะคะ อีกหนึ่ง palette ตานะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยที่ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าน้องเขาเพิ่งมา mass ในช่วงหลังๆนี้ เพราะว่าตัวนี้ Can Make อะค่ะ หลายคนเขาซื้อไปทำ dolly eye ซื้อไปเขียนเป็น dolly eye แบบฝุ่น แล้วมันจะได้ความเป็นธรรมชาติมากๆ เบอร์ 03 เห็นไหมว่ามันตลับจิ๋วมาก เขามีแปรงมาให้ด้วยนะโอ้ยเอ็นดูมาก ตึง เป็นน้ำตาลแบบละมุนละมุนตรง shimmer ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ shimmer ประกายชมพู เป็น shimmer แบบประกายชมพู ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ matte แล้วตรงนี้อะ shimmer ตรงนี้ก็สวยมากข้างบน เป็นประกายทองทองน้ำตาลน้ำตาล จริงๆเนี่ยเป็นตัวที่เขาทำ dolly eye แหละ เพราะว่าด้านหลังเขาก็บอกอยู่ว่าเป็น dolly eye แต่ว่าก็คือเอามาลงไปอายแชโดว์ได้ แล้วก็ทำ dolly eye ได้ palette contour ที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มค่านะคะ นั่นก็คือของแบรนด์ Judy Doll ตัวนี้ก็ดังมานานแล้วนะคะ แต่ว่านาตี้ก็เพิ่งจะได้ใช้นี่แหละ แต่ว่าก็ติดเป็น Favourite of the year นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าปีที่แล้วใช้หยิบใช้บ่อยซะเหลือเกิน เป็นเบอร์ 02 ในนี้ก็คือมีครบ มีไฮไลท์แบบ matte แบบ shimmer มี contour นะคะ อ่อนสีเข้มเลือกได้เลย แต่สีที่ใช้บ่อยก็คือตรงนี้นะคะ contour สันจมูกกรอบหน้า shimmer ก็คือพุ่งพุ่งนะคะ แบบพุ่งๆเลย ตามแบบพศจีน ตรงสีน้ำตาลตรงนี้ที่ใช้บ่อย แล้วที่รู้สึกว่าสีเขามันไม่ได้เข้มเกินไปเห็นปะมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลแล้วก็ติดเทาหน่อยๆนะคะ ธรรมชาติดี เป็น palette ที่คุ้มค่านะคะตัวนี้นะ ต่อไปนะคะคือไฮไลท์ค่ะ ปีที่แล้วนัตตี้อินกับไฮไลท์ประกายสีชมพูมากนัตตี้ไม่เคยมีความคิดว่าจะใช้ไฮไลท์ที่เป็นประกายสีชมพูนะ พอมาใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่ารักมาก มันอาจจะผิดแผกแปลกมนุษย์ไปนิดนึง แต่ว่ามันน่ารักมากนะคะ และตัวที่ที่ชอบก็คือเนี่ยคือใช้บ่อยจนแบบทำหล่นหลุดมือแล้วแตกละเอียดเลยค่ะ อันนี้คือแบรนด์อะไรนะที่ก็ยังอ่านไม่แน่ใจเหมือนกัน 2AN อะไรโอ้โหแตกละเอียดมากค่ะทุกคน น้องคือแตกละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แต่ตัวนี้น่ะเป็นตัวที่ประกายสีชมพูมันไม่ shimmer แบบใหญ่ไปอ่ะมันแบบประกายแบบละเอียดมากเดี๋ยวตี้เอาให้ดู เนื้อมันนุ่มมากแล้วคือราคาไม่แพงด้วยนะคะ เนี่ยวันนี้ตี้ก็ปัดมาเหมือนกันจะเห็นว่ามันเป็นประกายสีชมพูนะคะ ปัดหลังจากที่เราแบบลงสีแก้มเราเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือปัดทับลงไป ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า เพราะว่า เนี่ยมันจะเป็นแบบเหลือบๆชมพูนิดนึงอะตัวนี้นะตี้จะมาเอามาลงแค่ตรงช่วงนี้นะ ช่วงโหนกแก้มนะนาตี้จะไม่ได้ลงทางแก้มนะคะ คือแก้มน่ารักมาก น่ารักมากๆเลยทุกคนลองเปิดใจใช้แบบไฮไลท์ประกายสีชมพูดูนะคะทุกคน มันน่ารักจริงๆ ไฮไลท์หน้าผ่านไปนะคะ เรามาดูไฮไลท์ตัวกันบ้างนะคะ ไฮไลท์ตัวด้วย ไฮไลท์ตัวด้วยเห็นปะหัวไหล่ฉ่ำๆหัวไหล่แบบดูแบบเล่นแสง ไหปลาร้าดูเล่นแสงอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็คือต้องใช้ไฮไลท์เป็นตัวช่วย ไฮไลท์ตัวนี้จะไม่ได้ใช้แบบแพง คือราคาแบบน่ารักมาก คือแบรนด์โฮโจโฮโจเบอร์ 02 เป็นไฮไลท์ที่แบบวิ้งแบบตะโกนมาก คือหนังปลาทูสุดๆ แต่ว่านาตี้จะไม่ได้เอามาลงหน้านาตี้ชอบเอามาลงตัว เพราะว่า มันสุดๆ นี่ เห็นปะโอ้โห ตึง ลงไปเลย ใช้มือลงก็ได้ ใช้แป้งลงก็ได้ ลงตัวไปเลยจ้ะ วันไหนใส่เสื้อเปิดไหล่นะคะ หัวไหล่กับมันก็จะฉ่ำเกิน มันก็จะดูแบบผิวสุขภาพดีมากๆเลย ถูกมากๆ ไปตามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะปักตะกร้าให้ด้านล่าง ปีที่ผ่านมานะที่เป็นสิวบ่อยมากนะคะ เป็นสิวฮอร์โมนเอยใดนะคะ จากการแบบหยุดยาคุมรักษาสิวไปนะคะ แล้วมันก็บูมมานะคะทำให้เป็นสิวแล้วก็ทิ้งรอยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนซีลเลอร์สามารถช่วยชีวิตได้นะคะ ในการปกปิดให้เป็นน้องคนนี้คือของแบรนด์ Can Make เขาจะมาเป็นรูปแบบตลับแบบนี้ค่ะคอนซีลเลอร์ที่จะสามารถปกปิดรอยสิวที่มันเข้มๆได้ดีเนี่ยก็คือต้องเป็นคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อครีมที่เป็นตลับแบบนี้นะคะ เนื้อน้ำเนี่ยจะปกปิดได้ไม่ค่อยดี แต่ว่าเนื้อครีมนี่คือปกปิดได้ดี ที่ตี้ชอบก็คือมี 3 ช่อง 3 ช่องนี่คือมี 3 สีนะคะอ่อนสีกลางและสีเข้ม และแปรงคือใช้ได้จริงนะแปรงแล้วก็ด้านนี้เป็นหัวฟองน้ำด้านนี้เนี่ยเป็นจานสี จุดไหนมันอยากปกปิดแล้วสีนี้มันอ่อนไป สีนี้มันเข้มไปเราสามารถผสมสีจ้ะผสมสีแล้วก็เอามาผสมผสมตุ๊ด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 ตรงนี้แล้วค่อยแต้มแต้มแต้มแล้วใช้ตรงด้านฟองน้ำตุ๊บตุ๊บตุ๊บ มันก็นะเขาก็คิดมาให้แล้วอย่างดีนะคะ และมีกระจกน้อยๆ ตรงนี้ให้ด้วย ไปปกปิดระหว่างวันได้เลยนะที่ใช้เป็นเบอร์ 01 นะคะ ทุกคนตัวนี้ปกปิดได้ดี มาดูที่งานตากันบ้างนะคะนะที่ขอเริ่มกันด้วย Inliner นะคะ ชอบมากคือของแบรนด์ Can Make ตัวนี้นะคะ Inliner เห็นไหมว่านาตี้ใช้หมดมาหลายแท่งมากๆ ที่หาไม่เจอที่ทิ้งไปก็ส่วนหนึ่งเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เบอร์ 03 เอาไว้เขียน inliner ติดทนกันน้ำกันเหงื่อทาไปวิ่งได้เลยนะคะ ไม่หลุดแน่นอน แล้วนาตี้ชอบตรงที่ว่าเขาเส้นเล็กมากๆ เส้นเล็กแล้วเนื้อนุ่มไม่บาดตานะคะ ทุกคน บางคนเนี่ยไปลองใช้ตัว inliner ที่มันแบบเขียน inliner แล้วมันแข็งเขียนยากแล้วสีไม่ค่อยออก แต่ตัวนี้คือเขียนง่ายเส้นเล็กแล้วสีแล้วดูสีสีสวยมันไม่ได้สีแบบเข้มสีดำตะโกนคือสีดำเขาก็มีแหละ แต่ว่านาตี้รู้สึกว่าใช้สีแบบนี้จะทำให้ตาของเราคมเข้มขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังดูแบบละมุนละมุนอยู่นะคะ เบอร์ 03 นะคะ แนะนำเลยนะ อีกหนึ่งสีนะคะที่ชอบนะคะก็คือเป็นสีน้ำตาลอมแดงเบอร์ 04 ค่ะ ตัวนี้นาตี้จะเอามาลงที่ใต้ตานะคะ ทุกคนทุกคนจะเห็นใต้ตานาตี้ตรงนี้นะคะ แบบอมแดงๆนะคะ เนี่ยอุ้ยจะหมดแล้วหมดแล้วค่ะทุกคนหมดเกลี้ยงแล้วแนะนำเลย มาที่มาสคาร่านะคะ ปีนี้เนี่ยมาสคาร่าที่เป็นขนตาบนน่ะนาตี้แทบจะไม่ได้ใช้เลย เพราะว่านาตี้จะชอบติดขนตาเอา แต่ว่ามาสคาร่าที่ใช้นี่ก็คือเอามาปัดขนตาล่าง นั่นก็คือของแบรนด์ Can Make โอ้ยปีนี้ Can Make ติดหลายตัวอยู่เหมือนกัน ก็มันดีจริงๆเนาะเป็นมาสคาร่าที่ไร้แปรงนะคะ ก็คือไม่มีแปรงมันจะเป็นแบบนี้นะคะไม่มีแปรงคือมาเป็นแท่งแบบนี้เลยที่ก็จะมาปัดที่ขนตาล่างนะคะ คือปัดง่ายปัดสะดวกมากๆ ปัดขนตาบนก็ได้ ขนตาล่างก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่เป็นแพนด้าด้วยนะนาตี้ปัดลองปัดไปวิ่งแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นแพนด้า ตัวนี้ก็คือเป็นเบอร์ 01 เลยนะคะ ก็คือเป็นสีดำเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะ Canmake มาสคาร่าคิ้วนะคะ ตัวนี้คือชอบมากชอบสีมาก จะเป็นสีน้ำตาลที่อมชมพูนะคะทุกคน แต่ว่าหาซื้อยากมาก นี่คือหมดหมดแล้วอ่ะ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นเบอร์ C1 นะคะ ตัวนี้กันตี้ก็ตามหาอยู่นะ น้ำตาลชมพูชมพูแบบเนี้ย แล้วชอบตรงที่มันไม่อ่อนเกินอ่ะ เออ แล้วมันไม่ชมพูเกินไปอ่ะ แปรงว่าแปรงมันเล็กมาก ปัดง่าย ปีที่ผ่านมานะตี้ติดขนตานะคะ อินกับขนตามากๆมากเลย วันนี้ก็ติดขนตาบนมาเหมือนกันนะคะ ถ้าวันไหนที่แบบไม่รีบเลยแบบตั้งใจแต่งหน้านะตี้ก็จะติดทั้งขนตาบนทั้งขนตาล่างเลย วันนี้ไม่ได้ติดขนตาล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปซ้อมวิ่งต่ออยู่กัดอัดคลิปเสร็จก็เลยก็ขี้เกียจติดติดติดไปแค่นี้แหละนะคะ ขนตาบนที่ชอบก็คือเป็นทรงนี้ ตัวนี้ที่เคยเอามาพูดละนะคะ เอามาพูดอีก แล้วของแบรนด์นี้เลยแบรนด์ชื่อแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ ทำไมนาตี้ถึงตัด เพราะว่าลิ้นชักเก็บขนตาของนาตี้มันเตี้ยแล้วขนตามันสูงไง เออนาตี้ก็เลยตัดเพื่อที่จะเก็บได้สะดวกสะดวกนะคะ ทรงนี้มันไม่หนาเกินอะว่าขนตามันจะมีช่วงบางช่วงหนา มันไม่ได้ดูหนาเกินแล้วมันก็ยาว แต่ว่ามันไม่ได้ดูเวอร์เกินนะคะ นี่นาตี้ติดตานาตี้นี่วันนี้เลย นะ ราคาถูกมากด้วย ตัวนี้คือเป็นแบบตัวที่ไม่มีกาวในตัวนะคะ ทุกคน เป็นเราต้องใช้กาวจุ่มทีหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าแบบนี้มันจะธรรมชาติกว่า มันจะติดทนกว่านะคะ แล้วก็มันจะไม่เปลี่ยนองศาในระหว่างวันด้วย บางทีเนี่ยการใช้ขนตาที่มีกาวในตัวบางทีมันก็จะตกลงมาบ้างแล้วเราก็จะติดนิสัยแบบเอามือไปดันดันแบบเนี้ย แต่ทีนี้ก็คือติดยังไงก็คืออยู่อย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็นาตี้ก็ติดไปวิ่งมาตลอดเลย ส่วนขนตาล่างนะคะนาตี้ยกให้ทรงนี้ ซื้อตุนไว้เยอะมาก ทรงนี้คือน่ารักมาก มันไม่ดูเวอร์เกินนะคะทุกคน ทรงนี้คือสวยมากๆ คือติดมาแล้วตาหวานสวยเลยแหละ ตัวนี้ก็คือไม่มีกาวในตัวเหมือนกัน ไปตามได้เลยขนตาล่างตัวนี้ติดคู่กันไปเลยกับขนตาบนตัวนี้ พูดถึงขนตาไปแล้วนะคะ มาดูที่กาวติดขนตากันเลย กาวติดขนตาตัวนี้ยังคงชอบแล้วก็ใช้มาโดยตลอดเลย ก็คือชื่อ e f e Bunny ติดทนติดแน่นกันน้ำกันเหงื่อติดไปวิ่งมาแล้วพอนาตี้ติดไปซ้อมวิ่งไปลงสนามแข่งตลอดเลยนะคะ ติดแล้วแบบไม่เป็นคราบ ชอบมาก ไม่เหนียวระหว่างวันไม่เป็นอุปสรรคระหว่างวันด้วยนะคะเขาจะเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอแห้งแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีใสเลย ดีมากดีมากๆ ซื้อตุนเลย ส่วนงานสีแก้มนะคะนาตี้อะส่วนงานสีแก้มนะคะ ทุกคนสีแก้มสดใสสดใสเวลาที่ไปวิ่งด้วยแต่ง everyday look นี่คือนาตี้จะไม่ได้ใช้ blush on ที่เป็นแบบฝุ่นนะคะนาตี้ชอบใช้แบบเป็น tint เป็น jelly tint แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะให้สีแก้มที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็แก้มมันจะดูฉ่ำๆสีมันจะติดทนนะคะ แล้วก็มันจะดูแบบว่าดูเด็กๆด้วย ก็คือใช้เป็นตัวนี้ อันนี้คือไม่ได้อวยนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าทุกคนไปหาซื้อก็คือไม่มีแล้ว เพราะว่าของขายหมดไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำขายเพิ่มอีกแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ Jelly Tint Nadi นั่นเองนะคะนาตี้ ชอบใช้สีชมพูนี่คือลงแก้มนะคะ แล้วก็ชอบใช้สีพีชี่ลงที่ปาก คือแพ็กเกจแบบนี้เนี่ยนัตตี้จะไม่ได้ทำเพิ่มอีกแล้วนะคะ ถ้าทำก็อาจจะเป็นแบบแพ็กเกจอื่นๆอยู่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนัตตี้จะพัฒนาสีขึ้นมาใหม่อยู่นะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ สีที่ตี้ลงวันนี้นี่ก็คือนัตตี้ก็ลงเป็นสีที่ตี้กำลังพัฒนาอยู่นี่แหละนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอดูกันอีกว่ามันจะผ่านหรือเปล่าจะอะไรยังไงอยู่ในช่วงของการแบบทดลอง เนื้อมันดีเนี่ยนัตตี้ก็จะแบบยอมใช้อยู่นะคะ เพราะว่าใกล้จะหมดแล้ว เจลลี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วเวลาที่เกลี่ยก็คือเกลี่ยง่ายๆมากๆเลยลงผิว แล้วก็คือจะทำให้ผิวของเรานี่คือสดใสเลย แล้วมันจะฉ่ำด้วยเห็นปะ เงาเงาเงาแบบนี้เลยคือน่ารักมากๆ อันนี้ก็คือจะเป็นสี Pink Candy นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของงานปากกันบ้าง ขอพูดถึง lip liner กันก่อน จริงๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ lip liner อะไรมากมาย แต่พอมาใช้นะคะ ก็แบบเออมันก็ดีนะ มันทำให้ขอบปากของเรามันสวย มันเบลอ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไปทาลิปตัวอื่นแล้วก็จะสวยขึ้นสีชัดขึ้น แต่ lip liner ที่ชอบก็คือยกให้แบรนด์ Heart Percent ค่ะ เป็นเบอร์ 12 Caramel Beige นะคะ คือสวยมาก อันนี้คือและอีกหนึ่งสีนะคะ ที่แนะนำเหมือนกันนะก็คือเบอร์ 06 Rose Base อันนี้เป็นเบอร์ 06 จะเป็นสีแบบเป็นชมพูชมพูนะคะ น่ารักมากละมุนมากวันไหนที่แบบแต่งแบบโทนชมพูก็คือใช้สีเบอร์ 06 ได้ เบอร์ 12 นะคะ Caramel Beige แล้วที่รู้สึกว่ามันหยิบใช้แบบได้ทุกสีอะค่ะ สีสวยมาก 12 กับ 06 แต่ตัวที่หยิบใช้บ่อยก็คือเบอร์ 12 นี่แหละ วันนี้ก็ใช้เบอร์ 12 tint สีแดงๆนะคะ ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ใช้ตัว lip liner ทาด้านขอบขอบอีกทีนึง แล้วก็ใช้ลิปแบบ gloss ลิปแบบ balm นะคะ ทับลงไปนะคะ ก็จะได้ปากสวยละ ทาแล้วไม่เป็นคราบด้วยนะคะ lip gloss ตัวนี้ชอบมาก ชอบมาก ๆ ตอนแรกซื้อมาไม่ได้คาดหวังว่าแบบเขาเป็นลิป glossy ที่เป็นมาในรูปแบบของ stick แบบนี้ที่เป็นแบบคลิกๆนะคะทุกคน นี่เห็นปะอันนี้คือฉันซื้อตุนเลยนะ หาซื้อยากมากแบรนด์ชิลทูเบอร์ G03 อันนี้อยู่ในกล่องที่ตุนไว้ คือ Official ก็คือหมดเกลี้ยงไปแล้วค่ะ เป็นคลิกแบบนี้ มันจะเป็นชมพูตุ่นตุ่น มุนแล้วปากคือฉ่ำแต่ว่ามันไม่เลอะนะทุกคนบางทีเราไปทาพวก gloss อะไรอย่างเงี้ย มันฉ่ำเกินแล้วมันจะเลอะมาตรงใต้ปากอะแต่ตรงนี้คือไม่เลอะเลย เวลาใช้ก็คือคลิกคลิกขึ้นมาเท่าที่เราจะใช้นะ เพราะว่าคลิกลงไม่ได้ ที่ฉ่ำๆนี่ก็คือน้องคนนี้แหละ นี่ ทาแล้วที่จะเอามาทาตรงขอบๆอย่างเงี้ย และนี่ก็คือทั้งหมดแล้วนะคะของ Favourite of the Year ที่เป็นหมวด Makeup นะคะ มาช้าแต่มานะ <laughs> ก็หวังว่าจะป้ายยาทุกคนได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบตัวไหนเหมือนกันอย่างเงี้ยก็คือเมาส์มอยพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ไปละเด้อ บ๊ายบายค่ะ